มีอะไรอีก
ชาวพุทธจะอธิบายเรื่องกลับชาติของพระพุทธเจ้าในเรื่องชาดกต่างๆอย่างไร จึงจะไม่เป็นสัสสตทิฏฐิ และเป็นที่ยอมรับได้ หรือมีประโยชน์แก่มนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นยุควิทยาศาสตร์ครับ
เนี่ยเกิดชอบวิทยาศาสตร์กันมาแล้วผู้ถามคนเดียวกันทุกเรา ไอ้เรื่องนี้ มันเป็นปัญหาซับซ้อน การที่มีข้อความเรื่องชาดก แล้วกลับชาติชาดกเกิดมาเกิดชาตินั้นเป็นคนนั้นเกิดคนนั้นเป็นคนนี้เช่นว่าพระเวสสันดรมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องชาดก เขาไม่ได้มุ่งหมายจะให้เป็น ไอ้หลักวิชา ความจริง ปรมัตถ์ อะไรนักหรอก เขามุ่งหมายจะสอนศีลธรรม ชาดกทั้งชุดอยู่ในหมวดทีฆนิกายคือนิกายน้อยๆแล้วมุ่งหมายจะสอนศีลธรรม ให้เข้ากันกับความเชื่อถือของคนในประเทศอินเดียสมัยนั้น ซึ่งเขาเชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วเขาเชื่ออย่างนั้นอยู่แล้วก่อนพระพุทธเจ้า นี่พระเจ้าตรัสเรื่องชาดกนี่ท่านก็ไม่ได้ตรัสเรื่องกลับชาตินะไปดูให้ดี ไอ้เรื่องกลับชาติต่อท้ายชาดกนั้นเป็นเรื่องทีหลังเป็นของทีหลัง คำอธิบายข้อนี้อย่างละเอียดที่สุด ที่ดีที่สุดนะคือ พระราชวิจารณ์ ของในหลวงรัชกาลที่ห้า ขอร้องว่าถ้าใครสามารถ หาได้เอามาดูได้ ขอให้เอามาศึกษาเถิด พระราชวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องชาดกในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างไรของรัชกาลที่ห้า ไปหาซื้อ หนังสือชุดชาดก แล้วเล่มแรกถ้าเขายังพิมพ์อยู่ตามเดิมนู่นนะจะมีพระราชวิจารณ์นี่อยู่ นั้นละเอียดเป็นที่พอใจอาตมาเห็นด้วยทุกอย่างทุกประการ ว่าเขามุ่งหมายสอนศีลธรรมเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีมาแต่กาลก่อนทั้งในอินเดียทั้งนอกอินเดีย ส่วนข้อความตอนกลับชาติเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ของเดิม ไม่ใช่ของเดิม มันเป็นของใหม่ที่ผู้มีเจตนาดีจะทำให้สมบูรณ์เขาก็ทำ นั่นอย่าเอามาอ้างเป็นเรื่องสัสสตทิฏฐิ หรืออะไรทำนองนี้ มุ่งหมายจะสอนศีลธรรมจะยกสถานะของคนเมืองให้มีศีลธรรมดีขึ้นโดยเร็วคือกลัวบาป กลัวบาป เกี่ยวกับเรื่องเวียนว่ายตายเกิด คำถามในปัญหานี้ ไม่ต้องตอบหรอกเพราะไม่ใช่เรื่องที่จะสอนสัสสตทิฏฐิหรือนัตติกาทิฏฐิอุเฉททิฏฐิอะไร เป็นเรื่อง ศีลธรรม จะเป็นอุปกรณ์แห่งการสอนศีลธรรมยกย่องศีลธรรมขึ้นมาโดยเร็ว และไม่ใช่สอนวิทยาศาสตร์ คำสอนเรื่องกลับชาติของชาดก ไม่กล่าวได้ว่าเป็นพระพุทธดำรัสเป็นของเติมทีหลัง เมื่อพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์คำสอนตอนนี้ไม่เป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็ไม่ต้องพูด เพราะมุ่งหมายจะสอนศีลธรรมในยุคที่เขา ต้องการจะยกย่องทางศีลธรรม โดยพระอาจารย์ในยุคต่อต่อมา ทำไปด้วยเจตนาที่หวังดี เรื่องเวียนว่ายตายเกิดเรื่องกลับชาตินี่เขาเชื่ออยู่ก่อนพระพุทธเจ้านะเป็นของเชื่อกันอยู่แล้วก่อนพระพุทธเจ้าก่อนพุทธกาล เรื่องอย่างนี้พระพุทธเจ้าจะไม่ทรงแตะต้องท่านจะไม่แตะต้องความเชื่อของคนที่เขาเชื่อกันอยู่แล้วก่อนพุทธกาล แต่ท่านจะหาช่องหาโอกาสจะพูดผสมโรงเข้าไปอย่างไรให้ได้ประโยชน์ที่สุดนี่เป็นปฏิปทาของพระพุทธเจ้า ผู้ที่ไม่มีเจตนาจะลบล้างใครจะทำลายใคร ท่านไม่ได้เกิดมาเพื่อลบล้างใครแต่ท่านเกิดมาเพื่อผสมโรงให้เรื่องนั้นๆมันสำเร็จ บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระเยซูก็ยังตรัสอย่างนี้อย่าว่าแต่พระพุทธเจ้า ไม่ได้เกิดมาเพื่อลบล้างไอ้คำสอนศาสนาที่มีอยู่ก่อนแต่จะมาช่วยส่งเสริมให้มันสำเร็จประโยชน์ตามความมุ่งหมายนั้นยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ก็ได้แก่เรื่องบางชนิดเช่นเรื่อง ตอนท้ายของอรรถกถาชาดกเกี่ยวกับเรื่องกลับชาติเป็นต้น